คลิปนี้มีความหยาบคาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เข้าใจไหมไอ้สัตว์
สวัสดีพวกหน้าหี วันนี้เสี่ยยูจะมาถ่ายคลิปให้ดูในการตกปลา ไอ้พวกโลกสวยก็ไม่ต้องชอบดูหรอกไอ้พวกหน้าหี ถ้าโลกสวยนะมึงไม่ต้องดู เอ้ยโลกสวยพูดผิดไอ้แม่ย้อย โอเค เดี๋ยวไปชมกัน ไป ตอนนี้มานั่งทำเบ็ดต่อ เดี๋ยวมานั่งทำเรื่อยๆ โอเค เดี๋ยวเราไปตกกันเลย เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ ไป ครับ ตอนนี้เราจะมาใส่เหยื่อ ซึ่งเหยื่อของผมก็น่าจะเป็นหมู ถ้าไม่ใช่หมูก็เหี้ยอะไรก็ไม่รู้นะ อันนึงกูแกะยากมากเลยไอ้เหี้ย มีลืมหยิบมา ไอ้พวกหน้าหี พวกสถุนหมา จับหมู เดี๋ยวหาตะขอก่อน นี่ แล้วก็ใส่หมูลงไป แล้วเราก็ตกนะ นี่ เราตกปลาแล้วก็รอ เดี๋ยวไว้ตอนได้ปลาเลย โอเค ได้ปลาแล้วครับ โอ้โห โอ้โหครับ ได้ปลา ปลาฮอทดอกครับผม โอ้โห สุดยอดเลยครับ เดี๋ยวเราไปทำกินกันเลยนะครับท่านผู้ชม ต่อไปเลย เอาละครับ ผมไปตกมาได้อีกตัวครับ ปลาฮอทดอกนะครับ ผมขี้เกียจก่อไฟ อยากแดกมันสดๆเลย อยากรู้ว่ามันจะรสชาติเป็นไง แดกเลย มันยังดิ้นอยู่เลยครับ โอ้โห ยังดิ้นอยู่เลย อื้อหือ มันตายไปแล้วครับ อื้อหือ ต้องตามด้วยน้ำ อีกตัว ผมเล่น มันเล่น มันเล่น โอ้โห มันเล่น อื้อหือ อร่อยครับ รสชาติเยี่ยมครับ สวัสดีนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เข้าใจด้วยไหม สัตว์